พ่อพ่อพ่อ
มีอะไรล่ะบ้าน
หนูขอถามอะไรหน่อย
ถามอะไรกันลูก
ถามไก่พม่ามีกี่ขา
ถามดีดี
ไก่พม่ามีกี่ขา
ใช่
ห้วย ไก่พม่ามันก็ สิบ่มีสองขาคือบ้านเฮาบ่เนาะ โอ้ยพม่ามันก็ ไก่ไทยก็มีสองขาเหมือนลูกประเทศไทยก็มีสองขาลูก
ใครว่าพ่อ
เอ้า ลูกคิดจังซั่นบ่น่ะ
ใช่
เอ้ามีแต่ขาซั่นไก่พม่า
ไก่มีกี่ขา
มีสองขาแล้วเนาะ
พระล่ะ
พระก็มีสองขา ยังบิณฑบาตอยู่ซุมื้ออยู่นี่ เกิบก็บ่ใส่อีกต่างหาก
แล้วม้าล่ะ
ม้าบ่ ม้าก็มีสี่ขาแล้วเนาะ สี่ขา
รวมกันเป็นเท่าไหร่
รวมกันก็เป็นแปด
ไก่พม่ามีแปดขา
นี่นะ มึงคิดรวมมึงสินะ
ใช่พ่อ
รวมเลยนะ
มึงรวมเลยนะ
ใช่
โอ้ย บักห่า ไม่มีด ใส่มีดฟันหัวจะบาดนะ บักห่า ถามได้แล้วไปดึกไปลำ โอ้ย มืดคัก
เอามา
ไปกัดมัน
ไปเลย ไป